โรตารี่ครับ มีทั้งสภาพเก่าๆและสภาพใหม่ๆนะครับ เป็นมือสองแล้วก็เป็นของใหม่นะครับ อ่ะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับสำหรับเกษตรกรสำหรับ เอฟ ซี ที่มีเงินน้อยนะครับ มีขนาด หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็อ่ะใครที่มีงบน้อยๆนะครับ มีรถที่มันดูเก่าแล้วนะครับ เลือกโรตารี่ที่เก่าไปใช้งานก็มองแล้วคุ้มค่าเงินอ่ะ หาให้ดูเลยนะครับ ก็ อ่าเป็น ของยันมานะครับ ไปใส่คูโบต้าใส่ทุกได้ทุกยี่ห้อนะครับ อ่าแต่เขามากับรถยันมานะ อ่ะหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ ฟันก็มีทั้งเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับ ก็ตีว่า อ่าฟันปั่นได้นะครับ ฟันปั่นได้ แต่ฟันไม่เยอะแล้วนะครับ อ่าฝาครอบครับก็มีรั่วมีซึมนะ <laughs> แล้วก็มีออกมีเชื่อมนะครับ ใครที่บอกว่าอ่ารั่วไหมซึมไหมออกเชื่อมไหมหนึ่งหมื่นสี่พันบาทต้องข้ามนะ ต้องข้ามอ่าแต่ถ้าใครบอกว่าอ่าราคานี้อ่าโดนใจนะครับ อยู่ในงบประมาณอ่า อ่าปั่นได้มียอยให้นะครับ ก็อ่ะซื้อไปใช้งานก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะอ่าแล้วก็ใครจะ อยากได้ดีขึ้นก็ขยับมาเป็นตัวนี้นะครับ อ่าสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า ครับ ก็มีสนิมนิดหน่อยนะครับ แต่ใครที่งบประมาณขยับขึ้นมาอีก <laughs> อันนี้ก็จะสวยขึ้นนะครับ ฟันสวยขึ้น ตัวก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อยู่ที่ อ่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็นี่อีกตัวนึงครับของยันมานะครับ อ่า สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อ่า สองหมื่นสี่พัน บาทนะ นี่อีกตัวนึงเป็นของยันมา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็ข้ามมานี่เลยนะครับ ก็เป็นขนาดสองเมตรยี่สิบนะ อ่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองเมตรยี่สิบมีสองตัวนะครับ อ่า ขาย ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ เป็นราคาสุดท้ายแล้วนะ ฟันสวย ครับ สภาพเท่าของใหม่เลยนะครับ ฟันสวยทั้งสองตัว ครับ ใครมองหาสองเมตรยี่สิบนะครับ อ่า สองเมตรยี่สิบ เซเว่นจะมีอยู่สามตัวนะครับ แต่ตัวที่โชว์อยู่นี่สองตัวเป็นตัว G แล้วก็เป็นตัว จี เอ นะ ใครชอบ G ใครชอบ จี เอ ครับ ก็ อ่า เลือกเอา G กับ จี เอ ก็ อ่า จี เอ เนี่ยส่วนมากเขาจะใส่พวก เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ บางคนก็ใส่ เอ็ม เจ็ด นะครับ แต่ถ้า G เนี่ยครับ จะใส่ได้ถึงประมาณพวก เก้าสิบ แรงนะครับ อ่า เป็นพวก อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ถึง เก้าสิบ แรงนะครับ มันจะกินแรงรถหน่อยครับ แต่ว่าปั่นได้ลึกนะครับ อ่า แล้วก็ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสาม มีหนึ่งตัวนะครับ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นถ้วนนะ อ่า ตัวสะอาด ตัวไม่ผุนะ แต่ฟันเหลือน้อยนะครับ อ่า ครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัว นี่ก็สภาพเท่าใหม่เลยนะครับ อ่ะ ใครอยากได้นะครับ ก็เข้ามาเลือกเอามือสองมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของใหม่เลย ของใหม่ก็ทำราคาพิเศษให้ อ่า ห้าหมื่นบาทนะครับ ตัวหนึ่งแปดห้า อ่า สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม ตัวหนึ่งหกห้านะครับ อ่า ทำราคาพิเศษให้เลยนะครับ อยากได้ก็โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ ของใหม่ก็มีให้เลือกนะครับอ่ะอ่าโรตารี่นะครับ รีวิวให้ดูแล้วนะ <laughs> เอฟ ซี บอกว่าช่วยรีวิวโรตารี่ให้ดูหน่อย ปัจจุบันมีกี่ตัวนะครับอ่าก็ก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อตัวไหนนะครับ ก็เข้าใจนะครับ ก็อยากดูรีวิวก่อนเดินทางนะครับ มีแค่นี้นะครับอ่ามือสองอ่ากับของใหม่มีแค่นี้นะครับ อยากได้ก็ทักทายเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ